สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาร์ค พิทบูลซัดแรงป๋าเทพความรู้ต่ำควรหุบปากกระจอกทำอะไรก็เจ๊งอย่าเลียให้มากกลายเป็นดราม่าเดือดถล่มยับหลังป๋าเทพโพงามออกมาด่าหยาบคนรุ่นใหม่ที่ชู3นิ้วรวมถึงชื่นชมการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าทำงานโอเคกว่าชุดก่อนและระบบไทยดีที่สุดในโลกด้านมาร์ค พิทบูลประธานชมรมมิตรภาพพิทบูลและเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลหรือที่หลายคนรู้จักในนามนักวิจารณ์ทางสังคมก็ได้ออกมาจัดหนักป๋าเทพผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าป๋าเทพหุบปากดีกว่าควรตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาป๋าเทพเป็นคนมีชื่อเสียงจากการขายความไร้สาระป๋าจะโกรธผมก็ไม่ว่าเพราะผมเป็นคนที่ชื่นชอบป๋าตั้งแต่สมัยเข้าวงการใหม่ๆคุณมีแต่เรื่องไร้สาระทำให้คนขำไปวันๆแต่เรื่องบางเรื่องป๋าเทพไม่รู้ป๋าเทพควรหุบปากอดีตที่ผ่านมาป๋าเทพมีกินมีใช้ก็เพราะประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าด่าประชาชนเป็นดาราจะเสือกด่าประชาชนประชาชนวิจารณ์ยังไงก็ต้องทนเพราะอาชีพคุณถ้าไม่มีประชาชนคุณไม่มีแดกหรอกเอาแค่นี้ละกันป๋าเทพทำธุรกิจอะไรก็เจ๊งการมีชื่อเสียงการเป็นคนดังไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่องนายกคนนี้ถ้าป๋าเทพบอกว่าเก่งก็เหมือนป๋าเทพนั่นแหละเล่นตลกขายความไร้สาระจนรวยทำธุรกิจก็เจ๊งหมดเห็นไหมเพราะเรื่องบางเรื่องมันสำหรับมืออาชีพไม่ใช่มือสมัครเล่นเพราะฉะนั้นแก่แล้วอย่าเลอะเทอะเอาชีวิตของตนเองให้รอดทุกวันนี้มีงานแสดงหรือเปล่าล่าสุดธุรกิจขายขนมเปี๊ยะเจ๊งหรือยังเรื่องบางเรื่องไม่เสือกดีที่สุดถ้ามีปัญหาด่ามาก็ได้ผมรับประกันไม่ฟ้องกลับเพราะผมก็ถือว่าโอเคแฟร์เกมเพราะฉะนั้นอย่าด่าประชาชนกระจอกอย่าเลียให้มากตอนนี้คนตายเป็นเบื่อผมรอแล้วกันถ้าป๋าไม่พอใจผมจัดมาเลยสักคลิปหนึ่งยาวๆเดี๋ยวสวนให้ถ้าป๋าเหงาเดี๋ยวจัดให้บางทีป๋าเทพไม่มีความรู้เป็นคนความรู้ต่ำแต่โอเคด้วยความที่มีพรสวรรค์ในการเป็นศิลปินเล่นตลกฮาดีนะตายมีมุกรับมุกอะไรได้เร็วแต่ว่าเรื่องของการบริหารมันคนละเรื่องกันนะป๋าเทพสอนใครไม่ได้หรอกเล่นตลกให้คนหัวเราะอาดีแล้วอย่าทำให้คนเครียดเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ